แม่นี้ ถ้าบุญบวชไม่สึกแม่ไม่ต้องเสียใจนะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าใบบุญนะแม่คิดถึงแม่ก็ต้องอดทนนะ
ค่ะ ก็แม่นิดเนาะค่ะถ้าชื่อจริงก็ นิคมเพิ่มพูนนะคะ อันนี้ก็คือน้องใบบุญ รัชพล นะคะ ใช่ไหมครับ นี่เลย จริงๆ แม่นิดยังไม่รู้นะว่าตอนนี้เป็นไวรัลหรือไม่ไวรัลเพราะว่า เราลงคลิปไปเนี่ยก็ บางท่านก็แชร์เข้ามาดูว่าออกตรงนั้นตรงนี้ แต่ คือที่อธิบายไปตามนั้นก็คือน้องพูดตามที่แม่นิดเขียนไปเลยนะคะ น้องเนี่ยก็คือขอบวชจริงๆอ่ะน้องขอบวชมานานแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่อายุน้องตอนนั้นน่าจะ3 ขวบ นะคะ น้องก็พูดมาเรื่อยๆ ประกอบตรงที่ว่าเขามีพี่ชายซึ่งเป็นสามเณรฟอร์ดอ่ะบวชเป็นเณรอยู่แล้ว แล้วเวลานั้นก็คือ พี่สามเณรเนี่ยก็จะสนทนาธรรมกับน้องใบบุญเวลาที่เขามาเจอกัน หรือว่าน้องใบบุญไปหาพี่ชายเขาอยู่ที่วัดนะคะ ก็ได้สนทนาธรรมกัน2 คน แล้วก็ตามคลิปที่แม่นิดเอาออกเลยบางทีเขาสนทนาธรรมอย่างเช่นน้องใบบุญบอกว่าพี่เณรทำไมคนเราทำยังไงถึงจะเป็นอมตะธรรมอะไรอย่างเงี้ย หรือทำยังไงเราถึงจะไปนิพพานได้ นะคะ ก็คือในส่วนหนึ่งก็คือน้องอ่ะสนใจในเรื่องธรรมะด้วยนิสัยของตัวน้องเองเลยนะคะ ถ้าถามว่าทำไมน้อง ทำไมถึงมาสนธรรมะได้ สนใจเรื่องธรรมะได้ ทีนี้แม่นิดต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของครอบครัวของแม่นิดเนี่ย เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครอบครัวบุญอยู่แล้วนะคะ และทีนี้คือพ่อแม่เนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างให้ลูกได้เห็นว่า จริงๆอ่ะน้องใบบุญหรือว่าลูกแม่นิดทุกคนเนี่ยเขาเกิดมาเขาเห็นพ่อแม่ทำสิ่งนี้อยู่แล้วนะคะ ว่าพ่อแม่เนี่ยคือพาทำบุญ พาสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ บางครั้งบางเวลาคือครอบครัวแม่นิดเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในวัด นะคะ เหมือนอยู่ในวัดในที่นี้คือ แต่ต้องบอกว่าคือกินข้าวมื้อเดียวเลย ที่บ้านแม่นิดนะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ได้ทุกวัน คือส่วนใหญ่อะคือ จะทานข้าวกันมื้อเดียว นะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตในแต่ละวันก็คือทุก2 ทุ่มเนี่ย เราก็จะมาสวดมนต์นั่งสมาธิ สนทนาธรรมกับลูกทุกคน นะคะ เป็นเรื่องปกติ ดังนี้เนี่ยคือน้องก็อาจจะซึมซับด้วยความที่ว่าเขาเกิดขึ้นมาเขาโตมาด้วยสิ่งนี้ โตมาด้วยธรรมะ ที่ คอยอบรมสั่งสอนเขาอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะคะว่า มันก็เป็นไปได้ที่น้องจะซึมซับนะคะ คงไม่มีเหตุผลอื่นใด ค่ะประมาณนั้น คือมันมีทั้งเสียมันมีทั้งดีใจ แล้วก็เสียใจคำว่าเสียใจคือไม่ได้ห้ามลูกนะคะ คำว่าเสียใจตรงที่ว่าเอ๊ะเราอยากให้ลูกอยู่ใกล้เราถ้าพูดในถึงแบบว่าในเรื่องของโลกอะเนาะว่าเราก็อยากอยู่ใกล้ชิดลูกซึ่งเราก็ให้ลูกคนนึงไปบวชซึ่งออกจากอ้อมอกเราอยู่แล้วว่าเราก็ทำใจลำบากมากว่า คือการบวชดีไหมการบวชเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะแต่ด้วยความหัวอกคนเป็นพ่อแม่เนี่ยคืออย่างยกตัวอย่างอย่างสามเณรฟอร์ดพี่ชายเขาเนี่ยเขาบวชตอนอายุเขา8 ขวบใช่ไหมคะ การใช้ชีวิตของเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขายังไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองได้เลยแล้วน้องไปอยู่วัดป่าและอยู่กุฏกลางป่าไม่มีไฟฟ้าคนเดียวซึ่งความห่วงของแม่นิดเนี่ยคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยมันก็คิดต่างๆนานาว่าลูกเราจะไปเจออะไรบ้าง คำว่าไปอยู่วัดพระก็ใช่ว่าจะดีทุกคน มีทั้งดีและไม่ดีเราก็ไม่รู้ว่านิสัยใจคอเขาจะเป็นยังไงเราห่วงตรงนี้มากกว่านะคะทีนี้คำว่าทำไมถึงเสียใจเสียใจตรงที่ว่าเราอยากเลี้ยงลูกของเราให้เขาเติบโตกับเรา แบบนี้อีกสักนิดนึงอยากให้เขาอยู่กับแม่ได้ชื่นชมในการเติบโตของเขาอยากเห็นเขาอยู่ในวัยเด็ก เราก็จะได้เห็นเขาทุกๆวันใช่ไหมเมื่อเขาอยู่ที่วัดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งกับการใช้ชีวิตนะคะก็จะแตกต่างกันไปเราจะเข้าไปกอดเขาเขาก็ไม่ให้เรากอดอย่างเงี้ยเราจะคิดถึงคือเราห่วงเขาทุกอย่างอะค่ะทุกอย่างว่าอย่างน้องเนยเนี่ยฉันข้าวมื้อเดียวเราก็คิดเสมอว่าลูกเราจะหิวไหม ลูกเราจะเจ็บจะปวดแล้วเขาอยู่คนเดียวโทรศัพท์ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันหลายปัจจัยมากนะคะถ้าถามว่าถ้าลูกบวชแล้วแม่นิดห้ามไหมถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้แม่นิดไม่ห้ามแล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนให้ลูกบวชนะคะแม่นิดไม่อยากจะไปล้างอะไรลูกถามว่าแม่นิดหวังว่าอยากให้ลูกเป็นเจ้าใหญ่นายโตไหมไม่หรอกค่ะแล้วแต่เขาชอบเลยนะคะถ้าเขาชอบไปในเรื่องของอยากจะเขาอยากจะบวช พ่อกับแม่เนี่ยยินดีมากๆเลยไม่ห้ามแต่ว่า ขอให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทางโลกและทางธรรมอะให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบควบคู่กันไปไม่อยากให้เขาเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่ว่าอายุเขาตอนนี้เขายังเป็นเด็กมากความคิดของเด็กของเขาเนี่ยในตอนนี้เขาอาจคิดอยากจะบวชจะบวชจะบวชอย่างเดียวโดยที่เขาไม่คิดว่า โลกของสังคมทุกวันนี้มันน่ากลัวนะถ้าวันหนึ่ง เขาบวชตั้งแต่ตอนนี้สมมติว่า อายุเขา17 18หรือ15 16หรือ20เขาอยากสึกเนี่ยเขาจะมาอยู่ทางโลกได้ยังไง เขายังไม่ได้สัมผัสตรงนี้เลยแม่นิดอยากให้เขาพ้นหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะภาษาบ้านเราอะเนาะ หัวเลี้ยวหัวต่อ ในการในใช้ชีวิตในช่วงเขาเป็นวัยรุ่นเนี้ยค่ะอยากให้เขาใช้ชีวิตตรงนี้อยากให้เขาได้มาเรียนรู้ อะไร เกี่ยวกับทางสังคมเราทุกวันนี้ว่า มันอยู่ยากอะพูดง่ายๆมันเป็นอะไรที่น่ากลัวเราอยากให้เขามาสัมผัสตรงนี้ก่อน ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกเขาใช้ชีวิตได้แล้วเขาอยากไปบวชตรงนี้ไม่มีปัญหาเลย นะคะแต่ถ้าเขาไปบวชเลยโดยที่เขาไม่ผ่านโลกภายนอกเลยเนี่ยเขาสึกออกมาถ้าเกิดว่าพ่อแม่ตายเขาจะอยู่ยังไงในสังคมที่มันน่ากลัวขนาดนี้นะคะแม่นิดไม่ได้ห้ามบางคนบอกว่าทำไมไม่ให้ลูกบวชเลยแล้วน้องอายุยัง6 ขวบอย่างน้องใบบุญเนี่ย พ่อแม่ไม่กล้าปล่อยหรอกค่ะแม่นิดเจอเหตุการณ์ อะไรเยอะแยะมากมายพูดถึงอะนะมันมีอะไรที่ดีและไม่ดีในสังคมมันมีทุกสังคม นะคะก็คือห่วงลูกอะ คือไม่ใช่ว่าเราปล่อยลูกเข้าไปวัดแล้วทุกอย่างมันจะสวยงามเสมอมันไม่ใช่อ่ะค่ะ เราก็ต้องแบบว่าอยากให้เขาอยู่อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขาเอาตัวรอดแม่นิดไม่ห้ามเลยแม่นิดดีใจทุกๆวันนี้ก็ยังภูมิใจที่ลูกเป็นแบบนี้อยู่นะคะ มีความภูมิใจเป็นอย่างมากแล้วก็ ไม่มีอะไรที่แม่นิดที่จะมีความสุขไปมากกว่านี้ละนะคะในทุกๆวันลูกจะตื่นขึ้นมาบอกว่าแม่วันนี้หนูอยากจะไปทำบุญตรงนี้แม่วันนี้หนูไม่อยากเอาอะไรเลย เวลาที่เขาเห็นคนป่วยเขาจะบอกว่าแม่ทำไมคนเราเกิดมาต้องเจ็บต้องป่วยด้วยต้องตายด้วยหนูไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย เกิดขึ้นมามันก็เป็นทุกข์เราได้ยินคำพูดของลูกเนี่ย ก็รู้สึกว่า น่าคิดแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันไม่แน่นอน ประมาณว่าคือเราจะต้องเตรียมพร้อมนะในลูกพูดแบบนี้แล้วนะคะในความรู้สึกของแม่นิดนะคะ กลับชาติมาเกิดคือตรงเนี้ย แม่นิดพูดเป็นกลางๆดีกว่าเนาะถ้าถามว่ากลับชาติมาเกิด แม่นิดจะบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้เชื่อก็ไม่ได้ แม่นิดมองว่ามันเป็นเรื่องของบุญเก่ากรรมเก่า นะคะแล้วประจบตรงที่ว่าน้องมาเกิดในครอบครัวพ่อแม่ที่จิตใจเป็นบุญอยู่แล้วนะคะบางคนก็ คิดต่างๆนานาออกไปเหมือนที่คอมเมนต์บอกบางคนก็เป็นหลวงปู่บ้างบางคนก็บอกว่าเทวดามาเกิดบ้าง ก็แล้วแต่ว่าคือทุกอย่าง ที่ทุกคนแบบว่าแล้วแต่จะคิดแบบไหนแต่ไม่ได้คิดว่าเขาก็เป็นบุญเก่าของเขาที่เขาอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วมาสร้างต่ออีก แม่นิดถ้าสมมติว่ามีลูกคิดแบบเหมือนน้องใบบุญใช่ไหมคะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราต้องสนับสนุนเขาแล้วเราชี้ทางให้เขาอย่างให้เขาถูกต้อง ไปในทางในแนวทางที่ถูกต้อง บางครั้งบางทีคำว่าสนใจธรรมะมันมีหลายรูปแบบใช่ไหมคะแม่นิดไม่อยากให้ หนึ่งคืออยากขัดใจเขาถ้าเรารู้ว่าโอเค ลูกในสนใจในเรื่องธรรมะเป็นเรื่องที่ดีนะคะอยากให้สนับสนุนลูกแล้วก็อยากให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยพาเขาเดินไปในทางที่ถูกต้อง นะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ธรรมะ นะคะ คือแม่นิดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะคือเราเลี้ยงลูกเราเลี้ยงได้แค่ตัวเนาะใจเขาเราเลี้ยงไม่ได้ นะคะอยากฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าคือถ้าลูกไปในทางในธรรมะเนี่ยคือคำเดียวสั้นๆเลยคุณยกมือสาธุเลย ไม่ต้องพูดอะไรต่อค่ะจะพูดแต่ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเร็ว
จะให้พรครับ
เอาจะให้พรครับอ่ะให้เลยครับอ่ะให้เลยครับ
ได้เลยครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีที่ที่สุดมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอบคุณครับ